ปิศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และ ปืนใหญ่ อาร์เซนอล ตกเป็นข่าวยังสนใจคว้าตัวหนึ่งในปีกจอมเลื้อยมาเสริมความโหดเกมรุกวันที่ 18 พฤศจิกายน 63 สปอร์ต สื่อดังของสเปนตีข่าว “ปิศาจแดง” แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และ “ปืนใหญ่” อาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษยังให้ความสนใจคว้าตัวอุสมาน เดมเบเลปีกทีมชาติฝรั่งเศสฉุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ของ “เจ้าบุญทุ่ม” บาร์เซโลนามาเสริมความแข็งแกร่งสำหรับเดมเบเลวัย 23 ปีถูกเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยถูกมองว่าเป็นเป้าหมายรองจากจาดอน ซานโชปีกของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์แต่สุดท้ายดีลก็ไม่เกิดขึ้นขณะที่อาร์เซนอลก็เคยมีข่าวพัวพันกับเดมเบเลด้วยเช่นกันและตามรายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดูระบุว่าทั้ง “ปิศาจแดง” และ “ปืนใหญ่” ยังคงมีความสนใจในตัวเดมเบเลอยู่เช่นเดิมทั้งนี้เดมเบเลเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 ทำให้บาร์เซโลนาอาจยอมปล่อยด้วยค่าตัวที่ไม่แพงมากนักในปีหน้าดีกว่าที่จะรอเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาโดยเดมเบเลย้ายจากทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัวสูงถึง 96.8 ล้านปอนด์